น้ำมูสัน
โซกันกินหมูกระทะครับ
ประกันเข้าดาวตีเนาะ
เอาอีก
เอา
นอนสอดแจงอยู่ผู้เดียว
อีกแล้ว
ยูทูบเบอร์
เจ้าย่าข่อยเขาเด้อข่อยว่าเขาเด้
มือว่านนี่ มือว่านนี่ข่อยเฮ็ดแนวกินบอกว่ามันก็เอา
คือหุ่นดีคือสวยแท้มารอบนี้แหม่
โซกันไป
โอ้ยจอยบ่น
จอยจอยก็รอบก่อนคุณบักหลาย
โอ้ยอย่าว่าจอย จอยบ่นะ
จอยก็รอบก่อน รอบก่อนบักหลาย
บ่จอยจังได้ลงทุนไปตั้งว่าบักหลายบ่กินฮอดขอแรง
เอวเอวน้ำจิ้ม เอ๊ะ ว่า
บ่กินเด้ขอแรง
ลูกข่อยนั่นไปกินข้าวกับก้อยกุ้งปะ ข่อยซื้อหอมข่อยบ้านในหอดบ้าน
ได้กุ้งมาได้ใส่
ฉลองปีใหม่ครับ
ได้กุ้งมาได้ใส่
วันที่1 มกรา
แต่นั้นไม่อยากร้อยไปเอากุ้ง
โอ้ยไปกวดเดินบ้านต่อกันบ่ว่าง
โอ้ย
กูสั่งมึงยามใดบ่ได้จักเที่ยมันหมดละติบัดนี้
ล้างหน้าแล้วก็จักสิไปใส่
อืม
มื้อนี้ฮอดมื้ออีกสองมื้อ
หมดแล้ว
มาแล้ว
เต็มๆหมดแล้วเนี่ย
มันเห็นฉันเอามา ลูกข่อยว่าจะก้อยแม่ก้อยสั่น
ยายก็ถ่ายลง
ว่าพูดอ่ะ
YouTube จะไปฟังดัง
ผิงไฟ
อ้วนอะไรว่า
ได้กล้องเพิ่น
เว้ย
กระต่ายให้ยายกับ แม่ว่า
ตายลูกโป่งเลย เอ๊ะเอาใส่อีก
ดูสิดูกล้อง
ไอ้ยังใจนี่บ่
เออเอาเนี่ยล่ะใส่นี่
<laughs>
หัวชนกัน
แล้วป้าไปกินเขาก็ก้อยกุ้ง
สังสรรค์ปีใหม่
เอาบ้านเลขที่29คือมีแท้
ผู้ใดได้ก้อยกุ้งมา
กุ้งกันอยู่บ้านอันนั้นไปเอาน้ำอีจน
เออคุณยาย
เอาน้ำมัน
แปลงน้ำอีแปลง
ฮะ
บ้านเลขที่ 29คือมีแท้
โอ้
โอ้ยตายแล้ว
ตายไปแล้ว
ตายแล้วบ้านเลขที่29
ผู้ใด
อยู่หันเดียว เพิ่นไหวแม่ยานางอยู่
เขาเจ้ากำลังทำพิธี
หัวตะบึกน้องวานนะคะผมว่าเอาเลขอีหยังดอก ผมเอาเลขอันบ่ดีน่ะ มันเอาโลกไม่เขาก็ต้องเอามันขึ้นมาซื้อเก่าแม่มึงน้องไป
ผู้ใดอ่ะ โอ้
ยำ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  บรรยากาศบ้านๆครับ
ตั้งเฮาล่ะ คือบ่ถือเด้
ผิงไฟไว้พร้อมครับ
กุ้งตัวงามงาม
นี่
แค่คิดก็ยังไม่ถูก
มันไปใส่เถอะ
เนี่ยตัวยังไง
เว้อก็ซื้อ
อยู่มันก็คือ
27แหม่นหรอก28แหม
ว่านไปพูดกับคนไหนขายว่านล่ะ เพิ่นเอา
บอกอีบีมาเอิญอยู่ เอิญเนี่ยถวางเนี่ยลูกเนาะ
เพิ่นเอากระเป๋า
มาเอิญว่ามาเอิญหรอกว่านั่นไปใส่กบไปนั่นผูกแขนบอกเปิ้นบอกเต้น
เพิ่นเอากระเป๋าเคียงสมมามาให้บ่ผูกน้ำมือแล้วคนผูกขาลอยพอจะได้บ่แม่
อันนี้แม่ยายครับ
ซื้อกระเป๋าเอาจนน่ะ
บ่แม่
บ่ทำซื้อกระเป๋านั่นแหละนะ
ผูกเท่าไหร่ก็ได้ผมบ่ได้ว่า
เออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับ
ใส่เจ้าของมาว่าเอง
ป้าก็เลยผูก 200 ก็ได้คือกันกับ
ผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ